สวัสดีพี่ๆแฟนบอลทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ยิงเข้าเป้าจะมาวิเคราะห์ไวใน 30 วิกันนะคะ ก่อนอื่นฝากแอดไลน์ด้วยนะคะ @ht01 และฝากติดตามช่องของเราเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆ และการวิเคราะห์บอลด้วยนะคะ วันนี้อยู่ในฟุตบอลโซนพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะคะ คู่คืนนี้ระหว่างฟูแล่มเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะ ราคาเปิดมาที่แมนซีครึ่งควบ 1 ลูกนะคะ Head to Head ที่เจอกันทั้งหมด 38 นัดนะคะ ฟูแล่มชนะ 4 ครั้ง แมนซีชนะ 25 ครั้งและเสมอกัน 9 ครั้งนะคะ ฟอร์มล่าสุดทีมเยือนอย่างแมนซีนะคะ ค่อนข้างเหนือกว่านะคะ ฟูแล่มในบ้านถือว่าเล่นได้ดี แต่เจอทีมระดับท็อปอย่างซิตี้มักต้านลำบากนะคะ ในขณะที่แมนซีเองฟอร์มยังคงมาตรฐานนะคะ เกมรุกสร้างโอกาสได้ตลอด นักเตะคุณภาพเหนือกว่าแทบทุกตำแหน่งเลยนะคะ ยิงเข้าเป้านี้ขอเชียร์ไปที่เรือใบสีฟ้านะคะแมนเชสเตอร์ซิตี้มีโอกาสบุกมาคว้าชัยชนะได้แน่นอนนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนมีความคิดเห็นยังไงนะคะ คอมเมนต์และแอดไลน์เข้ามาคุยกันได้เลยนะคะ @ht01 นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ